สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเตือนพายุโซนร้อนโคะงุมะขึ้นฝั่งฝนถล่ม ยี่สิบห้า จังหวัดเมื่อเวลา ห้านาฬิกาวันที่ สิบสาม มิถุนายน นายณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุโซนร้อนโคะงุมะบริเวณอ่าวตังเกียฉบับที่เจ็ดระบุว่าพายุโซนร้อนโคะงุมะบริเวณอ่าวตังเกียประเทศเวียดนามมีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบเก้าจุดแปด องศาเหนือลองติจูด หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่ง องศาตะวันออกกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามตอนบนในเช้าวันนี้ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวตอนบนทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์เลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังผลกระทบจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ